เฮ้ยนี่มันเขตฉัน
ผมขนอยู่คนเดียว
แกบอกว่าบ้ามึงธุรกิจธุรกิจถึงตายนะเว้ยอะไรอยู่ไม่ใช่มาเฟียเฮ้ยไม่ได้พูดอย่างนี้
เดี๋ยว
โอ้ยไอ้ผู้ช่วยข้างโคกโอ้ยทำไมโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยุดนะ นี่มันที่ของฉันที่ส่วนบุคคลนะเว้ยห้ามไอ้เตี้ยล่ำดำขี้เกียจแกเดินผ่านเด็ดขาด
อะไร
ว้าไอ้นี่ เห็นไหมไอ้เตี้ยล่ำดำทึก เส้นแดงๆนี่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แกห้ามผ่านถ้าผ่านแล้วก็ มีปัญหากับฉันแน่
นี่จะแข่งเรียงแก้วหรือแข่งกัดกันครับเนี่ย
เฮ้ย โอ้ไอ้หน้ารอพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็สวยแล้วรู้จักหนูร้อยศพไหม
ไอ้ร้อยศพที่ว่าเนี่ยศพมันหรือศพปวกวะไอ้งาม
แมลงสาบพอใจหรือยังไอ้เตี้ยรับดำทึกโอ้โห ร้อยศพที่ผ่านมาแกไม่ต้องรู้ว่าเป็นใครแต่ศพต่อไปเป็นแกแน่